โอเคทุกคน เราหันหน้าไปทางไหนเมื่อกี้ ไอชิบหายลืม ขอขึ้นไปข้างบนหน่อยนะ เราจะไปหาที่โล่งๆ แล้วก็จะวิ่งไปในที่โล่งๆอ่า เจอแล้วตรงนั้น เราจะไปวิ่งเพื่อหาหมู่บ้าน เอ็น พี ซี Villager เพื่อเราเจอ ก็รู้สึกเหมือนแบบว่าเคย วิ่งเล่นแล้วเจอนี่แล้วมั้ง เฮ้ย เฮ้ย ไม่ใช่อันนี้ เฮ้ย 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 ช่องนี้แม่งเลียวมาก ไอสัตว์ฮัทเชยไม่ตัดออกด้วย เฮ้ย เฮ้ย พัดลม พัดลม เปิดแอร์แล้วเปิดพัดลม เฮ้ย ช่องนี้แม่งเลียวจัดเลย เราจะหา <coughs> หาหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ขออะไรก็ได้ที่ไม่ใช่หมู่บ้านโจรอะ นี่มันทางกลับบ้านนี่ ไม่เอาแล้วไม่ไปแล้ว ทางนู้นนะหันไปทางนู้นมันทางกลับบ้านไม่เอาไม่ไปไม่ไปไม่ไป แต่วิ่งที่โล่งๆนี้ต่อโอ้ยวัว อย่าฆ่านะแต่ว่าทำทำไมก่อน ที่บ้านเรามีวัวเยอะแยะ เขาสั่งน้ำมูกแป๊บดิ ฮัทเชยไม่เท่าไหร่ถ้ากูไม่ตัดตอนสั่งน้ำมูกออกอันนี้น่าเกลียด เฮ้ยหมูมันเกิดตรงหน้าเลยเฮ้ย ค่า อี เอ็กซ์ พี มันทุกคน น่าสนใจแต่ว่าเออเอาหน่อยก็ได้วะอยากได้ อี เอ็กซ์ พี อ่ะ เอออยากได้ อี เอ็กซ์ พี ไม่ไม่ได้อะไรทั้งนั้นหรอกอยากได้ อี เอ็กซ์ พี ล้วนๆมึงอยู่นิ่งๆดี เอา mending ตีไม่ดีกว่าเหรอ looting เออได้ของเยอะๆเพื่อทำของกินระหว่างทางเฮ้ยออกไป ฮึบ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  เวลยี่สิบสี่อยู่เลยกู โอ้ยเลวีนมะเนี่ยไม่ใช่ ไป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 ลุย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  เราจะวิ่งสวนทางกับทางกลับบ้านนะทุกคนเพราะว่าถ้าเราวิ่งไปทางกลับบ้านมันจะไม่ตื่นเต้น ตัวอะไรอืออืออือ ฮึโอ้โหก็จะตายห่าไอ้ห่า โอ้โหได้กีไก่ตัวเดียวได้สามอันเลย ฮึบนี่นะ ฮึบ ได้ของเยอะๆเพื่อไปเผากลางทาง อยากฆ่าหมาป่าอยากฆ่าหมาป่าแต่ว่าเดี๋ยวมันลุมกู ไม่มีกระดูกใช่ไหม เราจะหมาไปเป็นพวกกันหน่อยอย่าทุบอันนี้ใช่นะ ก็อยากทุบอยู่เหมือนกันแหละมือบอล ยิงมืออยู่ไม่สูง ตัวไม่รู้จะได้อะไรไปจากการทุบน้ำผึ้งเหมือนกัน ที่นี่ที่ไหน เหมือนกูเคยมาเลย หรือกูไม่เคยมาคุ้นๆว่าทุกคน จะมีบางที่ที่เราเคยมาแต่เราลืม ใช่แบบลืมแบบลืมจ๋าๆเลยโอ้ยบัว เราจะฆ่าทุกตัวที่เราเดินผ่านไม่ได้นะเสียเวลา ไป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  ทางกลับบ้านอยู่ทางไหนก็ไม่ต้องกลับไปวิ่งสวนเข็มทิศเลยเนี่ย ที่สุดแห่งความสวนเข็มทิศ เจอหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ให้หน่อยเฮ้อะไม่ได้เจอเลยคือแบบว่าอยู่ถ้าเราเจอหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ชีวิตเราจะอยู่อยู่สบายกว่านี้เยอะ โอ้โหย โอ้โหย ไบโอมนี้ แลมเป็ดเลยชอบเลย ชอบเลยแต่ว่ากูจะไม่ตัดต้นไม้ที่นี่นะ เหนื่อย เดี๋ยวถ้าต้องการไม้สีนี้ก็ ค่อยมาวิ่งวิ่งแจ้นมาเอาแล้วกันมันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นเราไม่ได้แบบคนที่แบบเสพติดการอยู่บ้านสวยงาม แต่ว่า save พิกัดไว้ก่อนก็ดีนะเดี๋ยวขอ save พิกัดไว้ก่อนนะทุกคน แต่ว่าเผื่อวิ่งเดินไปเดินมาแล้วเจอแบบ ไอ้ที่มันเป็นของแม่มดอยู่แถวนี้ แถวนี้มันยิ่งมืดๆอยู่ ขอ save พิกัดไว้ก่อนแล้วกันมันกด F อะไรวะ เอฟ สาม ป่ะ ใช่ เอฟ สาม save พิกัดไว้ก่อนเผื่อวิ่งมา ถ่ายรูปแชะแทนที่มึงจะแคปหน้าจอมึงหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายเจริญ โอเค ได้พิกัดแล้วต่อไปก็เดินต่อถือว่าเจออะไรใหม่ เออ เห็ดพวกนี้ก็น่าเอากลับไปนะ เออเจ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  กูโดนตุเฮ้ย ได้อะไรอ่ะเมื่อกี้ที่มันเข้าตัวเรามา Dark Oak Sapling ไม่ได้ drop ง่ายๆนะอันเนี้ย แต่มันต้องมีสี่อันไงทุกคนเรามีอันเดียวทิ้งไปเถอะไปเรามีพิกัดแถวนี้แหละเราไม่จำเป็นต้องเอานี่เข้าตัวไป อุ้ยอันนั้นข้างบนเลยอะ โอ้ โห วุ่นวายเหลือเกินแถวเนี้ย กูจะไม่ลงไปหรอกนะ ถ้ากูลงไปโอ้ย โอ้ย ที่ไหนเนี่ย คืออย่างอ่ะ มันคืออย่างอ่ะ ไม่เคยมาไบโอมแบบนี้แล้วไม่เคยเห็นด้วยเพราะว่าเราไม่ได้เล่น Minecraft มาเนิ่นนานทุกคน ก็คือแบบกูเห็นอย่างนี้กูว่าตกใจเป็นเหมือนกันนะเว้ยเพราะแบบ มันจะมี monster ไหมแถวเนี้ยกูว่ามีแน่นอน ต้นไม้แปลกๆอะไรเต็มไปหมดเลยวะดีนะที่มาสำรวจ กูจะตายกูก็ไม่สนแล้วดิ กูเห็นและซอมบงซอมบี้น่ะเดินมาหากูอยู่น่ะ แมงมุมก็มีไอ้ส้นตีนเอ้ย เหยียดมึงว่ะไอ้สัตว์ มานี่มาคิดว่ากูไม่เห็นมึงโอ้โหยิงไม่โดนโอ้โอ้โหยิงโดนเลยก็ไงยี่ยี่กูยี่ดิ อืมตายหาสายเวน มึงอย่าคิดว่ามึงเฟี้ยวมากใช่ไหม กินกินกินกัน กูเห็นตัวเขียวๆตัวนั้นกูไม่ค่อยชอบไม่มีใครชอบด้วยใครๆก็ไม่รักมึงกูบอกให้ตัวนั้นอ่ะ มึงมันน่าสมเพชเพื่อน เออแล้วไอ้แดงๆนั่นมันคืออะไรอ่ะ อุ้ย สว่างเชียร์ ทำไมมึงเกิดเยอะจังอ่ะทำไมมึงต้องถือพั่วมาด้วยกูไม่เข้าใจ โอ้อันนี้หมด เอาเอาขวานเถอะ เอาขวานเถอะกูจะขวานทุบมึงขวานมัน damage แรงกว่าโอเคเยี่ยม thank you กูว่ากูจะออกไปจากที่นี่ กูว่ากูไม่ถูกโฉลกกับที่นี่ ไปเลยไปไปเลยไป โอเคตีมันแค่นี้พอแล้วนี่คืออะไรอ่ะ บล็อกมอส มึงไปให้พ้นไป บล็อกพวกนี้มันดียังไงวะกูอยากรู้ แล้วนี่คืออะไรอ่ะ เอาเป็นว่า ช่างหัวมันแล้วกันกูกูทิ้งให้ด้วย ยังไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้เลยซ้ำ ของพวกนี้ก็ดีแต่ไม่รู้ว่ามันเอาไปทำอะไรได้ไงความรู้ยังไม่มี ของมันดีแต่ความรู้เราไม่มีไงประเด็น เออตรงนั้นอะไรอีกอะเนี่ยสวยชิบหายเลย ไปดีกว่ายังไม่มีความรู้ มากพอที่จะเดินเล่นแถวนี้ ฮึบ เห็นแล้วตอแต้ว่ะ คือมันอยากอยากได้อะไรสักอย่างติดไม้ติดมือกลับบ้านแต่กูไม่รู้มันเอาไว้ทำอะไรด้วยซ้ำ งั้นเดินสวนทางไปโอ้ยเสียวลงรูแล้วเกิน โอเคโอเคโอเคเลาะเลาะป่านี้ไป เรือ ไป เรือกวางเรือไม่ได้โอเคโอเค เราจำพิกัดแถวนี้ได้ที่นี่เราก็แวะมาใหม่ได้ เผื่อไม่ต้องแวะมาด้วยซ้ำกูยังไม่รู้เลยมันคืออะไร เรามีความรู้มากกว่านี้ก่อน จะเป็นสมัยก่อนนะเปิดวิกงวิกิหาและสมัยนี้ขี้เกียจจ๋าเลยข้างบนต้องข้ามภูเขาหรอ ข้ามภูเขาไปมันจะคุ้มไหมอะ เทียบกับการนั่งเรืออย่างนี้จะดีกว่าไหมแต่ว่ามันเป็นทะเลสาบหรอไม่ใช่ทะเลไอ้นี่ อ่ะอ่ะอ่ะไม่ใช่ทะเลสาบเอาแล้วมันจะพาเราไปไหน เดี๋ยวดูสิ พากูกลับบ้านกูไม่เอานะ เนี่ยทางเหมือนทางกลับบ้านเลย วัวเต็มเลย เนี่ยเหมือนทางกลับบ้านมันจะพากูออกทะเลไหมอะหรือมันจะพากูไปไหน ใหญ่มันพาออกทะเลมากกว่า ทางตันอีกโอ้เจริญ ไม่ตันไม่ตันแล้วมันจะพาไปไหน เฮ้ยที่โล่ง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 ชอบชอบใจชอบใจ ฮึบ ฮึบ ไปวิ่งไปดูกันดีกว่า มันก็ไม่โล่งนี่หว่า อยากเจอหมู่บ้าน เอ็น พี ซี สักทีกูไม่เจออะไรเลยนอกจากไอ้ ไอ้ดงเมื่อกี้มันดงอะไรที่มันห้อยลงมาแล้วก็มีแสงอะ กระโปกลิงเหรอไม่น่าใช่ ที่ไหนวะเนี่ย ถ้าวิ่งไปทางนู้นมันจะกลับบ้านกูไม่ไป จะไปทางนี้ดื้อ สุดขอบโลกก็จะไป กู ทำไมกูไม่ลงเหมืองวะ วิ่งออกมาจะผจญภัยเฮ้ยแต่ทั้งวันต้องผจญภัยอยู่แล้วลงเหมืองเป็นเรื่องง่ายๆผจญภัยเป็นเรื่องยาก มันง่ายกว่านะผจญภัยอ่ะ เป็นอะไรที่ดีแต่ลงเหมืองก็เอาจริงไหมอยากลงเหมืองมากกว่ามันไม่ต้องมาเดินไกลเลยขนาดนี้ โอ้ อะไรเต็มไปหมดเลย เอ็น พี ซี ก็ไม่มี ฮึฮึฮึ พระอาทิตย์จะตกดินแล้วเนี่ย กูเมื่อไหร่กูจะเจอแบบหมู่บงหมู่บ้านอะไรให้กูสักหน่อยก็ไม่ได้ อ่ะถึงเวลานอนละ ได้ยังนอนได้ยังนอนได้ยังนอนได้ยังสวรรณาโอเค เราจะวิ่งไปทางสวรรณาดีไหมถ้ามันไม่ใช่ทางกลับบ้านเราจะวิ่งไป เพราะว่าเรารู้สึกว่าไปอมสวรรณามีโอกาสเจอหมู่บ้าน เอ็น พี ซี มากกว่า ไม่อยู่ในทางกลับบ้านว่ะแต่มันเลี้ยวเฉียงนิดนึงพอได้พอได้ ทำไมกูรู้สึกว่ามันวิ่งหน่วงๆวะ ที่ไหนเนี่ย เออโอ้โห มึงอัปเดตถ้ำเยอะนะเนี่ย หนึ่งจุดสิบแปด เนี่ย เหมือนมึงแบบเน้นถ้ำอย่างเดียวเลยอะ ค่อยไปลุ้นเอาใต้บ้านแล้วกันที่อื่นกูไม่อยากลุ้นของไม่พอ เราเน้นเพื่อสำรวจเอ้ยเราเน้นสำรวจบนพื้นโลก ตอนนี้ดูเหมือนแบบเดินไปบนพื้นโลกแม่งก็แบบ โลกแม่งก็เป็นหลุมให้กูลงไปอะดูดิ นี่น้ำมันเนี่ย น้ำโอ้ shader ทำกูเออ สวรรณาสวรรณาสวรรณา กูต้องชื่อเรืออีกแล้วกูเพิ่งลงจากเรือเมื่อกี้ ไป ไปสวนทางตรงไหนสวนทางกับทางกลับบ้านกูไปหมดอะ อย่างน้อยก็ save พิกัดไว้ ไปไหนมาไหนแล้ว save พิกัดไว้จะได้วิ่งมารอบหน้า อยากเจอหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ทำไมไม่เจอสักทีชีวิตนี้มันรันทดขนาดนั้นเลยเหรอ สวรรณาแต่แบบอยู่ทะเลแล้วโหมัน คือแบบสวรรณามันควรเป็นที่สวรรณามันควรเป็นที่แห้งแล้งเว้ยที่นี่มันอุดมสมบูรณ์แปลกๆแกะเกิดตรงหน้ากูเลยเฮ้ยมืดนี่นี่นี่ดูสว่างมืดสว่างมืด เล่นอะไร เราจะล่องทะเลไกลๆเลยนะ jungle ป่ะสวย ถือว่าคุ้มละอันนี้คุ้มละเจอ jungle อะ ตรงนั้นเหมือนเป็น biome โล่งๆเลย โอเค ถือว่าอันนี้โอเคจัดเลยเจอจังกง jungle อะ save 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 ไว้ด้วย เดี๋ยวเอา bamboo ไปที่บ้านด้วย save พิกัด save พิกัดก่อน save พิกัด ไม่ใช่ เอฟ ห้า เอฟ สาม น้อง เอฟ สาม กด เอฟ สี่ ทั้งนั้น เนี่ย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  กูจริงจังกับการเล่น Minecraft มากเลยฮะ พิกัด x y z โอเค โอ้โยนเรือทิ้งเฉย โอเคเราจะเอาเมล็ดโกโก้ไปด้วยนี่แหละของจำเป็น เอาอะไรทิ้งดีของที่ไม่จำเป็นอะไรไม่จำเป็นมั่งตัวกูเองเลยไม่ใช่ เมล็ดโกโก้เมล็ดโกโก้ โอเคได้เมล็ดโกโก้มาแล้วได้สามอันแค่นี้เหลือเฟืออันเล็กด้วยขโมย ขโมยหมดเลย bamboo แล้วก็ต้นต้นไอ้พวกนี้สัก ต้น jungle ให้มัน drop ด้วย จะต้องไปตัดต้นเล็กๆแต่ตอนนี้แบบ bamboo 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 โกโก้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 แตงโม bamboo แล้วก็ต้นไม้ โกโก้แตงโม bamboo โอเค ตอนนี้ bamboo bamboo โอเค bamboo bamboo ยังไม่เข้าตัวอันนี้ ทิ้งไปก่อนเนาะเรารู้สึกว่ามันจะไม่มีประโยชน์กับเราขนาดนั้น book book เรา craft ได้เยอะแยะเลย อันนี้ potato เน่า ไม่จำเป็นเพราะว่าเรามี potato ปกติเราไม่รู้จะทำยังไงให้มันเน่า แต่ว่าเรารู้สึกว่าเราสามารถหาใหม่ได้ potato นง potato เน่าเนี่ย ที่จำเป็นกว่านั้นก็ แตงโมแตงโมแตงโม ทุบทุบเพื่อมัน drop ต้นอ่อนอยากให้มันอยากให้ต้นอ่อนด้วยแต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร อือได้แล้วต้นหนึ่ง นี่มัน oak sapling ธรรมดาเลยนี่ เออ มีต้นโอ๊กธรรมดาปะปนมาด้วย แปลกเว้ยเฮ้ย งั้นเราก็ต้องตัด งั้นเราต้องตัดต้นนี้ดิ ต้องเอาต้นนี้กลับไปด้วย เอาไปด้วยต้นจังกง jungle เลยเนี่ย ดูท่าจะจำเป็นแล้วแหละ ต้นเล็กๆต้นเล็กๆ ต้องตัดไปให้มันร่วง ไม่ไม่ร่วงเนี่ยยุ่ง โอ้ยต้นเบลเลอร์เลยกูจะขึ้นไปตัดยังไงไรฮะ คุย กูตัดไม่ถึง คือทำไบโอมนี้เละ ไม่รู้มันกูต้องตีนกูก่อน กูจะเอาไฟเผาป่าแม่มเลย มีกูเผาจริงด้วย ยิงห้าวๆอยู่ แตงโม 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 โกโก้ โกโก้ แม่งต้นสูงกูจะตัดให้มันขาดยังไงวะ เว้นแต่จะขึ้นไปตัดข้างบน ฮึบ ไม่รู้แหละ กูขึ้นมาตัดข้างบนเลย อ่ะ เอาดิ ได้ไหมอ่ะ ขึ้นได้ก็ขึ้นอ่ะ เอาดิ เออ เอา เอาดิ ขึ้นได้ก็ขึ้น อืม มา กูไล่ตัดละ ทีเนี้ยกูสนุกกูละ ต้นไหนก่อนดี อืม กูจะไล่ตั้งแต่ต้นใหญ่ไปต้นเล็กเลย ขุดอย่างนี้ดีกว่า ทรมานนะเฮ้ย กว่ากูจะได้ต้นอ่อนน่ะ เฮ้ย มันต้องได้มั้งเลยนะ เป็นไปไม่ได้ ถ้ากูจะไม่ได้เลย ไล่ขุดอย่างเงี้ย ชัวร์กว่าให้แม่งสุ่ม drop เอง กูไม่มีเวลามานั่งรอ ไล่ทุบเลยดีกว่า oak sapling กูไม่เอา ไม่เอา เฮ้ย ขออันนึงไม่ได้เหรอ ต้นอ่อนอะไอเวเน่จะไล่ทุบให้หมด วันนี้จะทุบหมดไหมเนี่ย เอ้ย ขออันนึงดิ เอาดาบมาดิ ใช้ให้พังเลย เฮ้ย ได้แล้ว แน่ ทำตลก มันตลกกับกูนะ อึ๊บ เอาอีก อันเดียวไม่พอ เอาเยอะๆ จะไล่ทุบให้หมด กูเดินไปตรงไหนแล้วกูจะทุบให้หมด เอาให้พังให้หมด กูจะเป็นเจ้าป่า ฮึบ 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 กูนั่นแหละเจ้าป่า เฮ้ย แตงโม อ่า เจอละ แต่ขออีกอันหนึ่ง แบมบูตรงนี้ก็มี แตงโมตรงนู้นก็มี สบายเลย เฮ้ย drop อีกอันให้หน่อยดิ เอาดีมันยังไม่ drop ให้กูอ่ะ ได้เล่นดิ ยังไม่ drop ให้กู อึบ ไม่ต้องมีรากไม่ต้องมี ไม่ต้องมีราก ล่วงลงมาซะพวกมึงอ่ะ อืมกูขุดไม่หมดหรอก แต่ไม่ให้ข้างบนมันมีไม้ต่อก็พอ ต้องการให้มันร่วง อันนี้ด้วยกูต้องการให้มึงร่วงเหมือนกัน โอเค โอเคโอเคโอเคอึ๊บ โกโก้ โกโก้ อ่าได้อีกอันแล้วสวย มีอีกไหม สามอันว่ะต้องการสี่โอเค ไม่ใช่นี่มันโอ๊ก รู้สึกว่ากูโกนต้นไม้แถวนั้นข้างบนไปแล้วนี่ ต้องการไปข้างบนอีกเราไปข้างบนได้อีกนะ โกนต้นไม้เราสามารถโกนต้นไม้ได้ใช่โกนไม่ให้หมดเลยโกนไม่ให้หมดเลยโกนไม่ให้หมดเลย มันไส้มันไส้มันไส้ นี่เนี่ย ไอ้เวนเอ้ย เอาดิ จะขึ้นไปตัดมึงเวน อืม เฮ้ย โยกเยกว่ะ ไปให้กูอยู่กับที่แล้วให้กูตัดมันปกติ โอ้ย ทำไมการตัดต้นไม้มันเหนื่อยขนาดนี้ Try to be เจ้าป่า มันร่วงลงมาเยอะกว่านี้ไม่ได้เหรอวะ กูอยู่ป่านี้มานานแค่ไหนแล้วเนี่ยรู้สึกเหมือนอยู่มาเป็นวันเลย กูคิดไปเองใช่ไหม แตงโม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 แล้วค่อยวิ่งกลับมาดูนะแถวเนี้ย ตรงนู้นเราเห็นแตงโม ฮึบฮึบนี่เนี่ยเจ็บนิดหน่อยไม่ตาย ไกลหัวใจ อู้ กูไม่เข้าไปหรอกไอสัตว์ตลกแล้ว ไม้ทิ้งมาทิ้งให้หมดเอาแตงโมกูมานี่เนี่ย เอาแตงโมกูมากูไม่เหลือไว้ให้ป่านี้หรอก เอามาให้หมดของกู ขอไปดูใต้ป่านั้นหน่อย ไม่ใช่ใต้ป่าเขาเรียกว่าอะไรวะข้างในนี้อยากรู้ว่ามันคืออะไร ที่มันเป็นรูเข้าไปเนี่ย เออกูจะโจรส้นตีนอะไรในนี้ไหม มันจะต่างกับป่าปกติไหม เอ้ย jungle พากูไปไหนเนี่ย ไอ้เฮียกูได้ยินเสียงส้นตีนเลยไม่รู้กูไม่เข้าไปแล้วเสียงแม่มดชัดเจน ที่แคบๆสู้แม่งยาก ไอ้ช่องติง พวกนี้มันอันตรายชิงชิง วูบชุบ ว้าวจุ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 โอ้ยเจ็บชิบหาย ฮึ จึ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  ถึงเวลานอนแล้วไอ้สัตว์ คิดว่ามึงเก่งๆใช่ไหม แบมบู ขอหน่อย ฮันแน่ นอนแล้ว ไม่นอนไม่ได้เดี๋ยวตาย นอนเลย เออ ถ้าดูพัก creeper แม่งระเบิดหัวกู เฮ้ยแล้วอะไรร่วงอ่ะ เออต้นไม้ร่วงเหรอ ตกใจเตะหา เฮ้ย มันอยู่ไหนวะไอเวน ไอ้ต้นไม้ที่กูโกนทิ้งไว้เนี่ย มันจะมีตรงนึงมันต้องแหว่งแหว่ง ใช่แถวนี้ปะไอ้ต้นไม้แหว่งแหว่งไอ้ที่กูโกนไว้อะอยู่ไหนวะ กูไม่หาแล้วก็ได้กูหลงทางแล้ว ออกจากป่าเฮียนี้กันเถอะ โอ้ย หลุมคุยเลยเยอะแยะไปหมด กูหลงแล้วเนี่ยทรมานเวียนหัว เอากูออกไป เอากูจะไปจากป่าส้นตีนนี่ที กูไม่เอาเละ ไปเอาจากป่าส้นตีนนี่เถอะกูเหนื่อยแล้ว แบมบูเก็บได้หน่อยกูก็เก็บ เอาไปปลูกได้เยอะเลยที่บงที่บ้านนะ เอ๊ ไปกันเถอะ ที่กูเห็นป่าเฮียนี่กูก็เหนื่อยแล้ว ลงทางนี้ไม่ได้เจ็บอีกโอ้ยทางนั้นก็เจ็บกว่าเดิมอีกโอ้ย ทางนี้เจ็บไหมทางนี้เจ็บน้อยนิดนึง ก็เผลอแทบไม่เจ็บเลย ที่แม่งแคบแคบกูเดินแล้วกูเหนื่อยอ่ะ เอามานี่สิ นี่เนี่ย แตงโมแตงโมแตงโม เอาไม้ครบเลยมา โอ้ยแบมบูโหตรงนู้นโคตรเยอะแต่ไม่เป็นไรกูได้แล้ว เรือ จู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  ไปกันเถอะ กูเหนื่อยที่นี่นะ ปวดจะปวด เราได้ของที่ต้องการครบแล้วทุกคนเราเหลือแค่หมู่บ้าน เอ็น พี ซี โอ้ยแบมบูโหป่าสวยสวยอุตส่าห์แต่กูไม่อยู่ที่นี่หรอกนะ นี่ไงเป็นทะเลสาบตันกูไม่อยู่แล้ว ไป ออกจาก วังวนนี้กันเถอะ แป๊บนึงขอปรับ Render Distance ก่อน Render Distance เอาเป็นสิบสี่ช้างเลยดีกว่า แล้วก็จะแหลกนิดนึงแต่ว่ามันจะแลกกับการที่เราเห็นวิสัยทัศน์กว้างไกลขึ้น จะบอกนะมันทางตันอะ แหลกกึบเลย มีทางไปให้กูเหอะนะซอกแคบกูก็ไปไอ้เหี้ยแคบของจริงไม่มีส้นตีนเลยให้กูไปได้เลยวันนี้เออจะไปยังไงน่ะให้กูออกจากไบโอมส้นตีนนี่ทีฮึบไต่ขึ้นมาฮึบฮึบเฮ้ยไบโอมนี่มันก็ดีเหมือนกันนี่หว่าไบโอมนี่มันก็ดีเหมือนกันนี่หว่าอึ๊บกูมาลงมันโอ้โหเห็นขามันไหมยุบยับเดินแล้วกูเวียนหัวแล้วเกินไอ้สัตว์ฮันแน่ยังจะมีไบโอมนี่อยู่อีกเหรอยังมีไบโอมนี่อยู่อีกเหรอเหนื่อยนะฆ่าตัวตายแล้วกลับบ้านนะมันอะคนละโหมดโอ๊ยฮึบฮึบฮึบขึ้นมาเอออะไรก็ได้พากูไปไบโอมปกติทีโอ้ยนกแก้วเดี๋ยวได้ได้ขวางทางกูเดี๋ยวกูยิงให้หรอกเอ้ยมันเลียนเสียงซอมบี้อะนกแก้วอะมึงตลกอ่ะนกแก้วหรือมันมีอยู่ข้างล่างจริงๆวะไม่จำได้ว่านกแก้วมันเลียนเสียงได้เออ render distance ของเรามันกว้างโอ้โหสิบละพอสิบพอสิบกำลังโอเคมั้งไบโอมอะไรเนี่ยกูจะตายไม่ได้กูโดดลงมาเนี่ยกูกลับไปเล่นเทเรียดีไหมเนี่ยพากูงงเหลือเกินไอเกมเนี่ยอย่าข้ามไปอ่ะเออทำเล่นพี่เลี้ยงกันดีกว่าทุกคนอ้อยโอ้โหสองต่อเจ็บชิบหายปลาหมึกเหรอนึกว่าตัวอะไรโอ้โหน่ากลัวขึ้นไปดูข้างบนกันเถอะมันจะมืดปะเนี่ยกูจะใช้ดินต่อตัวขึ้นไปขี้เกียจปีนคือกูติดอะไรอ๋อติดต้นไม้ฮึบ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 อ่ะใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้ความเป็นจริงละจึ๊บจึ๊บจึ๊บเอาจึ๊บเอาจึ๊บเอาจึ๊บจึ๊บจึ๊บถึงแถวนี้รอดแล้วแหละอะไรแล้วก็เปิดแทบไม่มีของอุ้ยฟอร์จูนสองแต่มันก็งั้นๆว่ะพูดจริงๆนะมันงั้นๆเลยอะฟอร์จูนสองฟอร์จูนสองเนี่ยที่สุดของความงั้นๆอะ ลืมเอาแผนที่สมบัติขึ้นมาดูเลยว่ะทุกคน Cost of when คืออะไรอ่ะ มีคำสาปด้วย อันนี้ Fortune เอา Mending อุ้ย ของดีเหมือนกันนะ แต่ว่าไม่ได้ดีขนาดนั้นอะ Fire อะไร อะไรไม่จำเป็นใส่ๆไป ของไม่จำเป็นก็เยอะเหมือนกันนะแถวเนี้ย เราไม่สามารถขุดไอ้พวกนี้ไปได้ทุกคน เพราะว่าเราไม่มีอุปกรณ์ที่มันพร้อมมากพอ แต่ว่าเราสามารถขุดทองแถวนี้ไปได้มั้งถ้ามันมีทองนะ ต้องลองขุดดูเพราะว่ามันมีบล็อกถ้าว่ามันมีบล็อกทองไหมว่าเราว่ามันไม่น่ามี ถ้ามันมีเราต้องเห็นตั้งนานแล้ว อยากไปจากแถวนี้แล้วนะ แถวนี้แล้วนะ โอเคไปกันเถอะ อีกโซโอ้โหไบโอมอันนี้กูโอ้โหป่าใหญ่เหลือเกิน กูเล่น Minecraft กูว่ากูไม่เคยท้อแท้ในการเล่น Minecraft ขนาดนี้มาก่อน แบมบู โอ้โห มันสวยก็จริงนะ แล้วไหนแพนด้า ไม่เห็นเจอแพนด้าสักตัว กูกูจะเจอ creeper น่ะ เดินไปเดินมาอย่างเงี้ย ดึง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 ครึ่งชั่วโมงแล้วที่ไม่ได้อะไรเลย เฮ้ยได้แล้วได้ของจากโอ้โห มันป่ามันใหญ่ใหญ่ ทุกคนเราจะมาดูกันว่าเราจะหนีจากไบโอมส้นตีนนี้ได้หรือเปล่า กูอยากกลับบ้านแล้วสิ พูดจริงนะ แต่ไม่เป็นไร เราออกมาข้างนอกเราต้องเอาสุดดีวะ โอเคสำหรับ part นี้ขอตัวลาไปก่อนดีครับ บ๊ายบายทุกคน เดี๋ยวเรามาต่อใน part หน้า เราอาจจะวิ่งหนีออกจากไบโอมนี้กันได้หรือเปล่า มารับชมกันต่อไป